เปิดสภาพห้องป้ามหาภัยสุดอึ้งค่ะ มีช่องลับแอบส่องได้ แถมขุดลึกมีอะไรผิดปกติอีกเพียบเลยค่ะ หลังจากที่รายการโหนกระแสนะคะได้นำเสนอกรณีคุณแม่และคุณน้าเข้าร้องเรียนผ่านเพจรายการว่าบุตรชาย ซึ่งเป็นนักศึกษาถูกเจ้าของหอพักแห่งหนึ่ง ในย่านมหาวิทยาลัยรังสิตขนกระเป๋าและยึดเอกสารส่วนตัวไป หลังทราบว่าจะย้ายออก พร้อมทั้งมีการเรียกเงินเพิ่มหลักหมื่นบาทหากต้องการได้ของคืน โดยก็ยังมีพฤติกรรมในลักษณะเดียวกันกับผู้เช่ารายอื่นเช่นกักขังหน่วงเหนี่ยวแจ้งความดำเนินคดีข้อหาบุกรุกเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเกินจริง และกระทำเช่นนี้ต่อเนื่องมานานกว่า ยี่สิบ ปี แต่กลับไม่สามารถดำเนินคดีได้ เนื่องจากเจ้าของหอพักอ้างว่าเป็นอดีตภรรยานายตำรวจระดับสูง ซึ่งพี่หนุ่มกรรชัยเองนะคะ ก็ไม่กลัวแม้ป้าเจ้าของหอจะมีสามีเป็นอดีตผู้กำกับ วันนี้ขอให้ข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์ให้สาธารณชน ซึ่งเบื้องหลังหอนี้มีอะไรมากกว่านั้น แต่ที่ไม่มีใครจัดการให้อยู่มา ยี่สิบ ปี เพราะเขาเส้นใหญ่ สรุปแล้วหอพักนี้ไม่ใช่หอพัก ตึกทั้งสามหลังของป้าจดทะเบียนเป็นเพียงที่อยู่อาศัยเท่านั้น ไม่รู้ว่าป้าเสียภาษีไหมแต่เงินที่ลูกหอโอนให้ป้าทุกบาท ป้านำเข้าบัญชีตัวเอง ไม่ใช่บัญชีบริษัท ถ้าป้ายังไม่รู้เดี๋ยวพี่หนุ่มตรวจสอบให้ ป้าขอยื่นสร้างตึกไปห้าชั้นแต่สร้างจริงเจ็ดชั้น บางตึกสร้างผิดกฎหมายก็เปิดให้เช่า ที่ป้าฟ้องลูกหอที่ไม่ตามใจป้าบ้าง ฟ้องไรเดอร์ขนส่งของข้อหาบุกรุกบ้าง ป้าอาจจะโดนตีกลับเพราะพี่หนุ่มคุยแล้วผู้กำกับคนใหม่จะดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุด ทางสคบก็ขอเร่งดำเนินการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเพราะถือว่าสัญญาหอไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคอย่างมาก ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนอย่างงงไปหมดว่าทำไมพนักงานสอบสวนถึงไปเชื่อฟัง ยอมทำตามที่ป้าบอกทุกอย่าง ทำไมถึงดำเนินคดีอาญากับคนไปเอาของ ทางที่ข้อเท็จจริงปรากฏชัดว่าไม่ใช่การบุกรุก และยิ่งวีรกรรมของหอพักนี้ดำเนินต่อเนื่องมาเป็น ยี่สิบ ปีจนเกิดคำถามว่าเขายิ่งใหญ่มาจากไหน ทำไมถึงอยู่มาได้ขนาดนี้ แล้วไม่มีใครเอาผิดอะไรเขาได้เลย ด้านทนายเกิดผลเองนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ถึงเรื่องนี้ว่าป้ามหาภัยทำร้ายผู้บริโภคมา ยี่สิบ ปี สคบบอกว่าไม่เคยนิ่งนอนใจ ตายหอ ถ้านิ่งนอนใจเนี่ยจะขนาดไหน ตำรวจในท้องที่ก็พอๆกับสคบ ยี่สิบ ปีกับภาษีประชาชนคุ้มครองคนรวย ด้านเพจโหลกแดงนะคะ ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเคสหอพักป้ามหาภัย ลูกสาวคนหนึ่งเป็นหมอฟัน คนหนึ่งเคยทำงานกระทรวงต่างประเทศ ลูกเขยก็เป็นนายร้อยตำรวจ คือพื้นฐานชีวิตไม่ได้ยากจนอะไรเลย ทำไมถึงเอาเปรียบนักศึกษาพ่อแม่บางคนก็ไม่ได้รวยอะไร จิตใจต้องเป็นยังไงกันวะ อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็มีคนตกเป็นเหยื่อเยอะมากๆ คนตามแชร์แห่แชร์รัวๆนะคะ โดยบางคนค่ะบอกว่าน้องก็เกือบเป็นหนึ่งในนี้ ตอนที่ลูกชายจะเข้าเรียนที่มอรังสิตก็เกือบที่จะไปดูหอแห่งนี้เหมือนกัน แต่เอะใจไงอะไรว่ามีโปรโมชั่นแปลกๆ ส่งรูปผ่านไลน์มาห้องสวยเชียว แต่ราคาโปรมันไม่ใช่ ก็เลยไม่ไป พอคุยผ่านทางไลน์กับเขาปฏิเสธ ป้ามหาภัยเข้าไป เขาก็เตรียมจะด่าเราเลย ป้ามหาภัยจริงๆนะ น่ากลัว ดีนะที่ลูกชายไม่ได้ไปอยู่ ท่านต่อมาค่ะก็ได้แชร์ว่าอีปอป้ามหาภัยแถวมอรังสิตฉันโดนมาแล้ว สมัยเรียนมอรังสิตไปเช่าหอมันหนึ่งวัน แค่เอาของเข้ายังไม่ได้อยู่ จ่ายมัดจำไป หนึ่งหมื่น ส่วนค่าเช่าเนี่ยรอจ่ายสิ้นเดือนแต่ได้ข่าวไม่ดีเลยกลัวและขอไม่เช่าต่อยอมยกเงินหมื่นหนึ่งให้เลยแต่มันไม่ยอมเลยโดนกักของไว้ในหอไม่ให้ขนของออกถ้าอยากจะออกต้องจ่ายมาอีก สามหมื่น จนอาจารย์พาไปแจ้งความและไปสคบมันอ้างผัวเป็นตำรวจสุดท้ายมันโดนผัวด่าและเราได้ของคืนอีปอป้านี่แหละพอขึ้นสคบแล้วโดนผัวด่าแล้วใช่ไหมมันขอให้เราไหว้ขอโทษมันด้วยความที่เราเป็นเด็กแล้วอาจารย์ก็อยากให้มันจบเลยขอให้เราขอโทษแล้วก็ไหว้มันและคือคนอย่างฉันเนี่ยถ้าไม่ได้ทำผิดมันก็ไม่ยอมไงและเป็นอะไรที่แบบสะเทือนใจมากนะวันนั้นคือถึงใจมันไม่ยอมแต่เห็นแก่อาจารย์ที่พาไปก็ต้องยอมยกมือไหว้มันขอโทษมันร้องไห้เลยคิดแล้วแค้นเวรกรรมมีจริงวันนี้มันได้ชดใช้แล้วชีวิตฉันไม่รู้ชาติที่แล้วทำบุญด้วยอะไรเจอแต่คนนิสัยแบบนี้คนต่อมาค่ะก็ทำการแฉว่าว่าแล้วสักวันต้องเจอแบบนี้เราเคยตกเป็นเหยื่อด้วยเมื่อสองปีที่แล้วลูกชายสอบได้ที่มอรังสิตปีหนึ่งและหาที่พักไม่ได้ไปติดต่อเช่าห้องเรียกค่าแรกเข้า สี่หมื่นแปดพัน บาทส่วนรายเดือนเนี่ยเดือนละ สองหมื่น บาทเราว่ามันสูงไปเลยขอเช่ารายวันเพื่อรอที่พักอีกที่คุณป้ามหาภัยเรียกค่าเช่าวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเราก็อยู่ได้สี่วันรู้สึกถึงความผิดปกติหลายอย่างเช่นประตูห้องที่ปิดไม่สนิทถ้าโดยปกติจะต้องปิดสนิทแต่หอนี้ประตูห้องกับวงกบประตูมีช่องว่างสามารถมองจากข้างนอกเข้ามาในห้องได้ชัดเจนและพฤติกรรมแปลกๆหลายอย่างเราแอบคิดในใจว่าเรามาเช่าเสียค่าเช่าที่แสนแพงแต่ว่าให้คนงานมาสอดส่องว่าวันๆเราทำอะไรไปไหนแต่ตอนนั้นด้วยความที่ไม่มีที่พักจริงๆเลยยอมจ่ายไปสี่วัน หกพัน บาทและย้ายออกเหตุการณ์จริงเจอมากับตัวค่ะนอกจากนี้นะคะทางเพจอีซ้อขยี้ข่าวค่ะยังได้เปิดสภาพห้องที่ดูเหมือนว่าจะไม่ตรงปกกับที่ป้าได้ส่งภาพโฆษณาให้กับผู้เช่าดูด้วยล่ะค่ะจะเห็นได้ว่าสภาพแอร์คือเก่ามากๆและทำการแฉว่าหอพักป้ามหาภัยก่อนออกจ่ายไป หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเก้าอี้สกปรกป้าคิด หนึ่งพันห้าร้อย บาทสภาพแอร์น่ากลัวมากน่าจะเกือบ ยี่สิบ ปีขอออกเพราะกลัวไม่ปลอดภัยมีคนจะมาเปิดประตูห้องแต่ไม่รู้ว่าใครตอนจ่ายก็ถามว่าค่าอะไรป้าแกบรรยายแบบยาวเวอร์จนเรางงสุดท้ายยอมจ่ายเพราะไม่อยากอยู่ต่อจริงๆโดยวันอังคารที่หกพฤษภาคมนี้นะคะทางตำรวจและสคบค่ะก็จะไปตั้งวอร์รูมรับเรื่องราวร้องทุกข์ที่มหาวิทยาลัยรังสิตเพื่อรับทุกเคสที่เคยมีประเด็นกับหอพักแห่งนี้และจะไปไล่ตรวจสอบฐานความผิดทั้งหมดเลยว่าเข้าข่ายความผิดใดบ้างค่ะ